ฉันกำลังนั่งเล่นอยู่บนเตียงในห้องนอนของฉัน ฉันเบื่อมาก แต่ก็ยังคงไม่หายตกใจจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับอีที จนมาถึงวันคริสต์มาส ฉันพยายามฝืนใจที่จะกลับไปเล่นอีทีต่ออีกรอบในเกมที่ฉันเล่น แต่ที่จริง ฉันพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้เล่นคนนั้น แต่แม้ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน ทั้งเล่นกับพวกเขา หรือโหลดใหม่ก็แล้ว ก็ยังคงเหมือนเดิม ฉันเคยขอให้พ่อฉันซื้อวิวใหม่ให้เพื่อที่จะได้เริ่มต้นทุกอย่าง แต่พ่อฉันกลับไม่เชื่อเรื่องอีทีที่ฉันพูดตอนนี้ ฉันโคตรจะล้มเหลวเลย แต่ฉันก็ได้ยินเสียงกริ่งประตู ฉันเลยรีบวิ่งไปดูที่หน้าต่าง ก็เจอกับเพื่อนซี้ฉันชื่อนาธาน ที่มารอฉันอยู่ที่หน้าบ้าน ฉันเลยรีบลงไปเปิดประตูรับเขา เฮ้ย คาย เขาพูดด้วยความสดใส เฮ้ย ฉันได้ตอบทักเขาไป พวกเรายืนคุยกันอยู่สักพักก่อนที่จะให้เขาเข้ามา และนาธานก็เจอกับเครื่องวิวของฉัน โว้เพื่อน นายมีเครื่องวิวใหม่ด้วยเหรอ ทำไมนายไม่บอกฉันล่ะ เขาพูดออกมาด้วยความตื่นเต้นก่อนที่จะหันมาหาฉัน ใช่ เอ่อ นาธาน นายเห็น ไม่ทันที่ฉันจะพูดอะไร นาธานก็หยิบรีโมทวิวขึ้นมาและพูดว่า ไม่เป็นไรน่า มาเล่นกันเถอะ นาธานส่งรีโมทมาให้ฉัน และฉันก็ไปเปิดวิวขึ้นมา ฉันอ่านสีหน้านาธานได้ดีว่าเขากำลังตื่นเต้น จนกระทั่งเมนูวิวขึ้นมา ฉันเองก็เริ่มที่จะกลัวทันที เมื่อนาธานได้ไปกดรีโมทเรื่องมิชแนล เฮ้ย คาย นี่คือมิชแนลของนายเหรอ ฉันเคยได้ยินมานะ พอเจอต่อหน้านี่โคตรเจ๋งเลยว่ะ นาธานมาถามฉัน ใช่ มันเจ๋งจริงๆ ฉันพูดติดขัดออกมา นาธานได้คลิกไปที่มิชแนล และฉันก็พยายามคิดในแง่ดีว่าจะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนมิชแนล แต่ก่อนที่ฉันจะคิดอะไรต่อ นาธานก็กดสตาร์ทไปแล้ว สิ่งที่ฉันคิดไว้ก่อนหน้านี้คือ มันจะต้องมีกล่องข้อความขึ้นมาว่า Wii Deleted You แต่ว่าฉันก็ต้องตกใจ เพราะว่ามันพาเราเข้าสู่มิชแนล แต่พอพวกเราเข้าไปที่มิชแนล มันกลับมีภาพเศร้าจำนวนมากตามมาด้วยข้อความกระพริบไปมา และเพลงที่เล่นด้วยเสียงทุ้มต่ำมาก ฉันมองไปที่นาธาน และนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจะบอกเขาตั้งแต่แรก เขาดูท่าทางตื่นตระหนกและสับสนมาก พลางลากสายตามาหาฉัน เออ คาย นายพอจะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาถามฉันก่อนที่ฉันจะเริ่มอธิบาย แถมตอนนี้ฉันก็ได้ยินเสียงรบกวนที่ดังมาก พวกเรารีบหันกลับไปดูที่ทีวี แล้วก็เห็นอีทีที่กำลังยืนอยู่กลางมิชแนล ฉันมองมันด้วยสายตาหวาดกลัว อีทีเขาได้ยืนอยู่ตรงหน้า ตามมาด้วยสายตาที่จ้องมองพวกเรา เออ คาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นาธานถามมาถาม แล้วก็หันกลับไปดูที่อีทีที่กำลังจ้องพวกเราอยู่ ฉันว่า ฉันจะปิดมิชแนลนะ ฉันได้ตอบเพื่อนไป และฉันก็ได้หยิบรีโมทเพื่อที่จะกดปุ่มออก ปิดซิปิดซิทำไมไม่ปิดอ่ะ ฉันได้พูดกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมาแล้วกดปุ่มไปมา แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ตัวหน้าจอก็ไม่ยอมปิดสักที ฉันเริ่มที่จะหวาดกลัว แล้วนาธานก็ต้องมาช่วยฉันปิดมิชแนล แล้วอีทีก็เริ่มพูดขึ้นมาว่า สวัสดีคาย อีทีได้ทักฉันขึ้นมาอย่างมีความสุข คาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ นาธานถามฉันด้วยความกลัว ใจเย็นนะ นั่งลงก่อน จะ ฉันจะเล่าให้ฟังทีหลัง โอเคนะ ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง ฉันได้ตอบเพื่อนไป นาธานนั่งลงที่โซฟา แล้วพอเขานั่ง อีทีก็ได้พูดอีกว่า ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมพวกเธอสองคนถึงเข้ามาในมิชแนล อีทีถามกลับมาทันที นี่นายพูดเรื่องอะไรน่ะ ฉันก็ได้ถามกลับอีทีไป ก็มีที่นายสร้างน่ะ ควรจะอยู่ที่นี่ตลอดไง อีทีตอบกลับมาโดยทันที หลังจากที่เขาพูดจบ มีของฉันก็เด้งขึ้นมา แต่ว่าเขาได้ตกลงมายังพื้นของมิชแนล และอีทีก็ได้หายไปในไม่ช้า ฉันดีใจมากที่ได้เจอมิของฉันอีกครั้ง แต่ว่าดีใจไม่นาน ฉันก็ต้องมาตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า ตอนที่มิของฉันลุกขึ้นมา เขาดูซีดมาก และมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมด เขาดูตัวสั่นราวกับว่าเหมือนเขาเจออะไรแย่ๆมา ฉันสาบานได้เลยว่า ตอนนั้นฉันได้ยินเสียงมิของฉันกระซิบออกมาว่า ช่วยฉันด้วย ฉันถอยห่างออกมาจากจอ และนาธานก็ตัวสั่นจริงๆ ฉันพยายามปิดมิชแนลอีกครั้ง และอีทีก็ได้ปรากฏออกมา นายเจอเรียบร้อยแล้วสินะ แต่นายยังไม่เคยดูเขาใกล้ๆนี่นา อีทีพูดออกมาด้วยเสียงที่น่ากลัว และตัวกล้องก็ได้ซูมไปที่มิของฉันแบบใกล้ๆ จนทำเอาฉันเห็นว่ามิของฉันกำลังร้องไห้ และเขาก็พยายามที่จะลุกขึ้นมา ฉันรู้สึกใจคอไม่ดีจริงๆ ฉันเห็นได้ว่าเขากำลังถูกเผาต่อหน้าต่อตาฉันไม่กี่วิ อีทีก็ได้เดินมาพร้อมกับขวาน แล้วเขาก็เดินมาใกล้มิของฉันที่ล้มลงอยู่กับพื้น แล้วเขาก็ได้ร้องไห้ออกมาหนักมาก เพราะว่าอีทีได้เอาเท้าไปเหยียบหน้าอกมิของฉันเพื่อที่จะหยุดเขา ปล่อยเขานะ ฉันตะโกนออกมา อีทีได้หันมามองฉันแล้วพูดว่า เขาไม่ได้หนีหรอก แต่เขาแค่ไม่รอด อีทีได้พูดออกมาและได้หันกลับไปที่มีของฉันที่เขากำลังร้องไห้บวกกับว่าเขาหายใจไม่ออก และอีทีก็ได้ง้างขวานขึ้นมาและจามลงไปที่ขาของมีทั้งสองข้าง แต่ว่าไม่มีเลือด แต่ฉันกลับเห็นรอยแดงตรงที่อีทีได้สับขามีของฉันออกไป ฉันได้บอกอีกว่ามีของฉันไม่ได้เจ็บปวดปางตาย แต่ว่าเขากำลังพยายามคลานหนีต่อ แต่ว่าอีทีก็ได้จามขวานลงไปที่เขาอีกรอบ ตอนนั้นฉันจำได้ดีเลยว่า สิ่งที่นาธานมาเจอวันนี้ มันจะเป็นภาพติดตาเขาไปตลอดชีวิต ฉันรู้เลยว่าเขากลัวแค่ไหนผ่านสีหน้า และฉันไม่เคยเห็นเขากลัวขนาดนี้มาก่อน ฉันเลยบอกให้เขาไปอยู่ที่ห้องนอนฉันก่อน นาธานรีบรับคำทันที เพราะเขาไม่อยากจะรู้ต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้ว เขาเลยรีบขึ้นห้องฉันไป แล้วปิดประตูทันที ฉันกลับไปดูที่ทีวี และอีทีก็ได้สับขวานลงไปที่คอของมิ จนหัวของมิฉันหลุดออกมาจากบ่า แต่ก็ยังคงไม่มีเลือด เอาตามที่เคยเห็นก่อนหน้านี้เลย ฉันเห็นแต่รอยเลือดสีแดงบนคอและหัวของมิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ฉันเลยรีบไปกดปุ่ม power เพื่อที่จะปิดวิว แต่มันไม่ยอมปิดให้ ฉันพยายามกดไปเรื่อยๆ จนฉันได้เห็นภาพซ่า แต่ตอนนั้นฉันได้เห็นมีที่หัวขาดไปแล้ว ค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆ ฉันเริ่มพยายามที่จะปิดวิวอีกครั้ง แต่มันไม่ปิดให้ ฉันเลยตัดสินใจที่จะไปดึงปลั๊กวิวออก และเอาอุปกรณ์ทุกอย่าง ทั้งรีโมท สายไฟ เอาขึ้นไปที่ห้องฉัน พอฉันมาถึงห้อง ฉันก็เปิดประตูเอาวิวใส่ตู้เสื้อผ้าทันที แล้วหันกลับไปหานาธานที่นั่งอยู่บนเตียงฉัน ด้วยอาการที่เขายังไม่หายหวาดกลัวจากสิ่งที่เจอ มะ มันจบยังอะ นาธานรีบถามฉันทันที ใช่ มันจบแล้ว ฉันตอบด้วยความสบายใจ ฉันคิดว่า นายน่าจะกลับบ้านได้แล้วนะนาธาน ฉันบอกเพื่อนไป ได้สิ ไว้เจอกันนะ นาธานบอกฉันและออกจากห้องทันที หลังจากที่นาธานกลับบ้านไปแล้ว ฉันได้ลงมาที่ห้องนั่งเล่น และฉันก็ได้เห็นภาพซ่าที่ฉายบนทีวี แต่ไม่นานนัก ภาพซ่าก็ได้หายไป และมีภาพสีดำฉายขึ้นมา ตามด้วยตัวหนังสือสีขาวเขียนว่า มันยังไม่จบ และทีวีก็ปิดของมันเอง